ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วครับเพื่อนๆก็พาเพื่อนๆครับมาดูราคาปลาที่จตุจักรกันอีกแล้วนะ วันนี้ที่ผมถ่ายนะครับคือวันที่14นะครับเมษายนนะก็คือวันพุธนะครับ ผมถือโอกาสมาตลาดลานเร่ด้วยนะครับใครที่อยากจะรู้ว่าตลาดลานเร่มีอะไรนะครับก็ ลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เอง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ จตุจักรในวันสงกรานต์นะครับมีอะไรขายบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะไปดูในคลิปนี้คลิปเดียวเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยก็ใส่แมส 100% นะเพื่อนๆนะแล้วก็ตรวจวัดไข้ก่อนเข้านะครับ ตอนนี้โควิดมันกลับมาอีกแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวไปดูปลาครับว่ามีปลาอะไรกันบ้าง ก็ร้านแรกนะครับที่ผมแวะประจำนะครับก็คือร้านปลากัดของลุงครับ ก็มีเบอร์ติดต่อนะสามารถส่งได้นะเพื่อนก็ลองโทรไปสอบถามลุงก็ได้นะครับ สำหรับสายปลากัดทั้งหลายนะ แล้ววันนี้ผมก็ได้รู้ครับว่านอกจากจะพกตังมาซื้อปลาแล้วนะครับต้องพกไฟฉายมาด้วยนะเดี๋ยวเพื่อนๆดู การที่เราจะส่อง ปลากัดในน้ำดำๆแบบนี้เนาะ เพราะว่าปลากัดเนี่ยน้ำที่อยู่ในโหลเขาดองมานะครับ ดองพวกใบหูฟางสูตรต่างๆของเขาแหละ บางทีมองไม่เห็นตัวปลาครับ ก็ต้องส่องไฟฉายนะครับแบบนี้เลย ก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับก็เราไม่ใช่คนเลี้ยงปลากัดเนาะแต่ถ่ายมาเป็นบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเนาะเผื่อสายปลากัดทั้งหลายอยากจะดูนะครับ ก็ในโหลนี้ก็ตัวละ150 บาทนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่อยากจะดู คลิปปลากัดนะครับในตลาดลาเล่นะครับสามารถไปดูได้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะ ปลากัดพวกปลากัดสีปลากัดแฟนซีเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับร้านลุงนะครับเพื่อนๆนี่ส่องให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ประมาณนี้เลยเพื่อนคนชอบก็ชอบจริงๆครับ แล้วแต่สายนะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์พอดีเนาะ14 เมษายน ร้านบางร้านก็ปิดค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ถือว่าเงียบเหงานะก็ยังมีคนเดินคึกคักนะครับ แล้วก็ร้านก็ยังมีประมาณ 70% นะเพื่อนๆวันนี้เนาะ โอเคครับ ระหว่างทางก็จะมีร้านอุปกรณ์นะครับ ในการเลี้ยงปลานะเยอะแยะมากมายเลย ก็มาถึงอีกร้านนึงครับร้านปลาหมอสีในตำนานนะเพื่อนๆมากี่รอบผมก็ต้องถ่ายนะครับร้านนี้ ก็ ปลาที่อยู่ในถุงนะครับก็100 กว่าบาท200 กว่าบาทเท่านั้นครับไม่แพงครับก็ชอบตัวไหนก็ยกไปได้เลยนะ อันนี้ครับ80 บาท100เท่านั้นนะที่นอนแผ่ๆนี่ให้เราดูมุกดูมาร์กที่อย่างชัดเจนครับเพื่อนๆก็ร้านนี้นะผมเคยซื้อถูกสุดๆนะครับ40 บาทเท่านั้นนะ เพราะว่า ลุงเขาจะกลับบ้านแล้วเนาะเก็บร้านแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ ลองแวะมาดูกันได้ครับอันนี้ก็คือร้านของลุงเหมือนกันครับ ก็ใครที่เล่นตู้ไม้น้ำนะครับก็สามารถซื้อไปตกแต่งตู้ได้นะ ผมก็มีตู้พวกไม้น้ำอยู่อันนึงนะแต่ว่ายังไม่ตกแต่งยังไม่ทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะเพื่อน ของวิเศษครับประจำตู้ปลานะใบหูกวางครับที่จตุจักรมีค่ามากนะเก็บมาขายกันนะเนี่ย ถุงละ10 บาท20 บาทนะครับประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูราคาปลาถุงร้านริมทางกันบ้างนะเพื่อนๆโซนตำนานครับตรงนี้ ก็ม้าเขียวครับ100 ตัว200 บาทนะ ตกตัว2 บาทบาท2 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆโคตรถูกเลย ม้าเขียวจะมีราคาที่แพงที่สุดนะครับเพื่อนๆนอกนั้นก็จะ100 ตัว130 บาทครับ แต่บางถุงนะครับเขาจะรวมไว้เลยนะเป็นม้ารวมนะก็สามารถยกถุงไปได้เลยครับ อันนี้หางนกยูงครับ โอ้โคตรเยอะครับ230 บาทเนี่ย นี่ปลาทองครับ50 ตัว150ครับ ถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วร้านขายปลาแถวบ้านเพื่อนๆล่ะตัวละกี่บาทกันนะ ดูครับ จักรพรรดิ10 ตัว200นะ ตกตัวละ20 บาทนะเพื่อนๆโคตรถูกครับ ก็มาดูกันต่อครับนี่คือร้านเดียวกันครับเพื่อนๆ6 ตัว200ครับโอ้ถูกมากๆครับจักรพรรดิ30 ตัว180ครับอันนี้เป็นลูกบาเนาะไซส์ลูกบาก็สำหรับใครที่เข้ามาดูผมคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีการดูนะ ถ้าเขาเขียนว่า 12/200 อย่างนี้นะก็คือ12 ตัว200 บาทอันนี้คือ8 ตัว200 บาทประมาณนี้เลย แต่ถ้าเขียนเลขเฉยๆแบบนี้ก็คือถุงละ50 บาทนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนอาจจะงงเนาะ อธิบาย จะได้ ดูอย่างไม่สงสัยโอเคครับประมาณนี้ ก็จะเป็นถุงปลารวมนะครับอย่างนี้ผู้เมียครับ100 ตัว250ครับ ปลาหางนกยูงนะ ก็สำหรับ ใครที่ดูไม่ทันนะครับผมก็แพนกล้องให้ช้าที่สุดแล้วเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะเพื่อนนะ ก็ปลาถุงถูกจริงๆครับ ถ้าเป็นปลาคาร์ฟนะครับเขาก็จะคะสีมาแล้วนะแต่ไซส์เดียวกันครับเพื่อนๆ ก็มาดูร้านปลาคาร์ฟอีกร้านนึงบ้างครับเพื่อนๆก็จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ก็ ไซส์เดียวกันนะแต่คะสีมาแล้วเนาะ4 ตัว200 4 ตัว250นะครับ25 ตัว130 บาทนะครับก็ โหถุงนี้สวยมากๆครับเพื่อนๆ4 ตัว300 บาทนะตกตัวไม่กี่บาทเองอะ ชอบถุงไหนก็จัดไปได้เลยนะเพื่อนๆนะ ไม่แพงครับ ก็สำหรับสายปลาคาร์ฟนะเพื่อนๆตัวใหญ่ๆบิ๊กๆเบิ่มๆก็มีนะเพราะว่าปลาถุงเนี่ยครับ มันถูกกว่าปลาที่อยู่ในร้านแน่นอนเนาะ เราก็เลือกเอาที่เราชอบนะแล้วก็จัดไปได้เลย ก็เดี๋ยวมาดูอีกร้านนึงบ้างครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะครับเป็นโซนริมทางเดินนะจตุจักรเนาะจากมิกจตุจักรสู่เจเจมอนะเพื่อนก็จะมีร้านขายปลาเนี่ยโอ้โหเรียงกันไปแบบยาวเหยียดเลยอ่ะถ้าไม่ติดเทศกาลเนี่ยโหยาวเหยียด แล้วคนก็แบบโหแน่นมากๆนะ เพราะปลามันถูกนะครับริมทางเดินเนี่ยเพราะเป็นปลาถุงครับปลาที่มีอยู่ในร้านเนาะ ประมาณนี้เลย ราคาก็ มีราคาติดอย่างชัดเจนครับเพื่อนๆเขาจะเขียนไว้บนถุงแบบนี้เลย8 ตัว 350นะ30 ตัว 150นะ ก็จะเป็นลูกปลานะ ลูกปลาคาร์ฟนะครับก็เอาไปขุนกันมันเลยไซส์นี้ ก็จะขอฝากช่องซะหน่อยนะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ ก็ผมก็จะทำคลิปแนวเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็ รีวิวของบ้างนะไปเที่ยวบ้างนะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์แก่เพื่อนๆแน่นอนเนาะไม่มากก็น้อยโอเคครับประมาณนี้เลย ก็มาดูปลากันต่อครับ ก็ยังอยู่ที่ร้านปลาคาร์ฟนะครับอันนี้30 ตัว 150 บาทนะ20 ตัว 180 8 ตัว 350ครับ ประมูลกันเลยทีเดียว ก็วันนี้นะครับร้านปลาแม่น้ำมาน้อยไปนิดนึงเนาะ แต่ก็พอมีให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่ามันติดสงกรานต์นะครับตอนนี้เนาะ ตะเพียนครับ180 บาทนะ2 ตัวตะเพียนทองครับ ก็ไซส์ประมาณ 4-5 นิ้วนะ แล้วก็จะเป็นพวกสอดรวมบอลลูนรวมนะ ใส่ถุงไว้ถุงละ50 บาทครับอันนี้ ถูกใจหยิบไปได้เลยนะ ก็จะเป็นพวกปลาสีนะครับอันนี้ โอ้ ช็อกเกอร์ครับโคตรใหญ่ครับ อันนี้จะเป็นพวกเต่าญี่ปุ่นก็มีนะ ปลาทองครับถุงละ100ครับ ถุงละ2 ตัวเนาะ ก็ซื้อไปเป็นคู่นะครับประมาณนี้ ปลาหางนกยูงครับรวมเนาะถุงละ50 บาท หมูลาย250 บาท อันนี้อาจจะเป็นด้านบนจะเป็นปลาแม่น้ำเล็กๆน้อยๆเนาะ กดคังครับถุงละ100นะ หมูลายจิ้มฟันนะครับ100 เดียวนะหลายตัวเลย ข้างบนจะเป็นเสือตอนะครับ ก็450 บาทครับ500ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นปลาถุงนะครับ ข้างๆกันนะ ฮอลันดา8ตัว200หางนกยูง โอ้ตะเพียน30ตัว150เองเพื่อนๆ100ตัว150ครับ สอดรวมนะ กระดีรวมก็มี100ตัว200ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็มาดูกันอีกร้านครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็ปลาค่อนข้างเยอะดีเหมือนกันนะมาลาวีครับตัวละ80 บาทนะ แล้วก็จะมีพวกปลาพวงก็มีนะ ตะเพียน4ตัว100เสือพ่นน้ำก็มีอันนี้เป็นเลดเทลนะครับ กระสูบครับตัวละ50 บาทเท่านั้นนะ นกแก้วก็มี นกแก้วคู่ละ160 บาทนะเพื่อน160 180ประมาณนี้ครับ ตะเพียน โอเคอันนี้10ตัว900นะนกแก้วนะครับ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆคาร์ฟสั้นนะครับ600นะขาวดำ180น้ำผึ้งเริ่มที่150นะครับแต่ถ้าเป็นเผือก250บึกก็มีนะ โอเคครับประมาณนี้นะ ก็ยังถือว่าร้านยังเปิดเยอะนะครับ ก็มาดูร้านปลาแม่น้ำบ้างครับยี่สกนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับกระโห้ไทยนะครับอันนี้ ตะเพียนตัวนี้ครับตัวละ400นะไซส์แบบบิ๊กเบิ้มมากนะ ขาวดำครับ150โหปลาไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพื่อนร้านนี้นะร้านปลาแม่น้ำหน้าเซเว่นครับ ฉลามหางไหม้2ตัว250ครับ ก็ถ้าใครดูไม่ทันนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะ กระโห้ไทยครับเทพาสั้นก็มีนะ body short นะ กระโห้ไทยครับ พอลงตู้แล้วโอ้โหเกล็ดสวยมากๆครับกระโห้ไทยเนี่ย ปลาฉลาดนะครับ2ตัว100หมูลายนะครับ120 บาทเท่านั้นนะ ประมาณนี้เลยจ้ะ สำหรับใครที่สนใจนะครับจตุจักรเปิดทุกวันนะไม่มีวันปิดครับเพื่อนๆสงกรานต์ก็เปิดแต่ร้านจะน้อยไปนิดนึงครับ ก็สำหรับใครนะที่อยากจะดูปลาถูกๆนะครับผมก็แนะนำนะให้มาวันพุธนะ ที่จตุจักรนะครับมีตลาดลานเร่นะครับพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดนะครับมาขายเนาะเป็นปลาราคาขายส่งครับเป็นปลาถุงแบบนี้แหละ แต่ว่าจะอยู่ในโดมนะข้างเจเจมอ มาได้นะครับสายๆก็ตั้งแล้วนะ ก็ใครที่อยากจะรู้นะครับตลาดลานเร่มีอะไรนะครับก็ไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับผมก็เพิ่งไปมานะสดๆร้อนๆเลยเพิ่งลงไปครับ โอเคครับก็ลองย้อนกลับไปดูนะ อันนี้คือเสือตอครับ750 บาทมีหลายตัวมากๆนะเป็นเสือแม่น้ำครับเลดเทล50 บาทครับ โอเคครับก็ตรงนี้เป็นร้านปลานะครับหน้าเซเว่นเนาะ ก็จะมีปลาเยอะแยะมากมายนะเป็นพวกปลาแม่น้ำนะครับ ถุงละ50 บาทนะครับ โมโน10 ตัวนะครับ150ครับ ก็ใครที่ดูไม่ทันนะครับก็ ลองย้อนกลับไปดูได้นะเพื่อนๆผมก็แผนกล้องให้ช้าที่สุดแล้วนะ โลมาก็มี250 บาทเอง ก็เป็นโลมาที่ขี้เล่นนะเพื่อนๆนะ เคยดูในคลิปมันจะเล่นพวกลูกบอลเล่นนู่นเล่นนี่นะครับอยู่ในตู้เนาะ อันนี้จะเป็นกระพงลายนะครับจะมีลักษณะคล้ายเหมือน พวกเสือตอเนาะลายเดียวกันเป็นพวกตระกูลเดียวกันนะครับ ฉลามหางไหมครับ10 ตัว200นะตกตัว10 บาท อันนี้คือตะภาคนะ ฉลามหางไหมครับ อันนี้เป็นปลาดุกแพนด้านะครับ10 ตัว200นะครับโตไปสวยมากๆครับ ปลาดุกลายจุดนะเพื่อนๆไทเกอร์ครับ5 ตัว300นะไซส์เล็กๆอยู่เลยไปขุนกันมันเลยครับเพื่อนๆก็โอเคครับประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ จตุจักรในวันสงกรานต์ครับก็ ไม่มีหลับไหลนะครับเพื่อนๆสนใจก็ลองมาเที่ยวกันได้นะครับก็เปิดทุกวันครับ แต่ก็ร้านก็จะเหลือประมาณ 70% นะประมาณนี้เลย โอเคครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆนะครับนึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็ให้นึกถึงช่องผมไว้ช่องละกันครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ